เอาเลยนะพี่น้อง มื้อนี้สิมาลกกากขอสิบห้า กาลกเองดำเอาเอง ไถเอง ผู้ใดสนใจพันธุ์ข้าวกขสิบห้าสั่งจองไว้เลยนะครับ ไอ้นี่ประมาณสามไร่กว่าๆนี่แหละกขสิบห้า ผู้ใดสนใจอยากได้พันธุ์ข้าวกขสิบห้าก็ สั่งจองไว้ครับประมาณตุลาก็จะได้เก็บเกี่ยวแล้ว งามอยู่ครับกากันที่ที สามไร่ให้สามไร่ ประมาณสามไร่สองงานนี่แหละครับเนี่ย แต่ก็ขอสิบห้าปลูกไว้แต่กิน เองแล้วก็ ยามนั้นก็สีไปขาย เอาเองหรือไปตลาดก็สีไปขายน้ำ คัดเม็ดไปขายแพ็คถุงขาย น้ำตลาด เทิงข้าวก่ำ ข้าวเจ้า หอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า เทิงข้าวเหนียว เทิงเจ้าน้อยกขสิบห้า แล้วก็มีข้าว ซีพีตองแปดก็มีจำหน่ายนะครับซีพีตองแปด เฮ็ดนาปังหัวกะแล้วเก็บเกี่ยวแล้ว วาง วันที่ยี่สิบ พฤษภาคมหันแล้วครับ ผู้ใดอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อมา ก็ขอสิบห้า
บ่เตะต้นมันอ่อนย้านมันซ้ำ
อืม ตัวมันอ่อนเตะว่าได้นี่ซ้ำ ท้ายก็อย่าลืมนะครับฝาก กดถูกใจ ให้นำ ถูกใจกดแชร์พร้อมขอบคุณครับ